ว่าพี่แจ๊กกี้ดำเนี่ย
แหมดูอีกคุณบาบูก็เอาใจน่าน่ารำคาญโอ้
เออ <laughs> เขาไม่เรียกเอาใจเรียกประชด
<laughs> เออ
<laughs> อะแล้วไลฟ์สไตล์น้องอ้อมนี่เป็นไงจ๊ะชอบชอบมีงานอดิเรกอะไรอะไรยังไงชีวิตเป็นยังไงมั่ง
อืม
อืมอย่าง ไลฟ์สไตล์อ้อมก็คือทั่วไปอะค่ะ
เที่ยวไหมเที่ยวไหม
ก็ เที่ยวบ้างค่ะแต่หลังไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยได้เที่ยวเพราะว่าพอเรารักสุขภาพเราเลือกกินอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะรู้ว่าอะไรดีไม่ดี
อืม ครับ
อ่าสมมติผู้หญิง
อืมอืม
อืม
ชอบชอบไป dance ชอบไปอะไรเงี้ย
ถ้าแดนก็ชอบแต่งหน้าแล้วไปไป
เราไม่ไหม
dance เฉยๆไม่ค่อยกินนะไม่ค่อยดื่ม
อืม
อ๋อก็ไปตามที่ท่องเที่ยวอะไรของไป
เท่าไหร่ ใช่เหมือน
อืม
เมื่อก่อนทำงานก็ต้องไปสังสรรค์นี่ใช่ไหม
แค่เรา
ครับ
วันศุกร์วันศุกร์วันเสาร์อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืม
แล้วนี่อะไรเนี่ย
ใช่ก็ที่เรา
อันนี้อะไรฮะเนี่ย
อะไรวะ
<laughs> อันอันนี้อันนี้อยากให้ดูแมวแมวสองตัวเมื่อกี้
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเอามีแมวใช่ไหม ไอ้นี่แมวนี่เลยนี่ไอ้เหมียวฟิลล่าใช่ไหม
อืม
แมว
แล้วทำไมชอบแมวอ่ะ
แมวพันธุ์อะไรฮะนี่นี่ทราบไหมครับแมวอะไร
คือเรานิสัยเหมือนแมวเหรอ
จริงๆอ้อมเลี้ยงทั้งแมวทั้งกระต่ายเลยค่ะแต่ว่าแมวตัวนี้คือมีพี่เขาเขาฝากเลี้ยงแล้วเขาก็ลืมไปเลย
อ๋อ
พี่เจเปล่าฝากเลี้ยงอ่ะ
อ๋อเขาแกล้งลืม
มา
ไม่ใช่พี่โอ้เจพี่เจเพลงฝากเลี้ยงสิบกว่าปีแล้ว เกินด้วย
เออ
นี่นี่แมวสองตัวนี้น่ารักมาก
ยี่สิบปีแล้ว
อืม
โทษนะฮะนี่อันนี้จะโชว์แมวหรือโชว์ไอ้สองตัวนี้ฮะเนี่ย
อยากได้แมว
โอ้โหหุ่นมันดีเหลือเกินแจ็คกี้ดู
สองสองสองตัวนี้ไม่ใช่ผู้ชายนะไอ้ยสองตัว
ฮะ
เหรอ
นี้พูดผิด เป็นนะเป็นนะ
น่าน่าจะเป็นแนวนั้นใช่ไหมเพราะว่าคนที่ดูแลตัวเองขนาดนี้มันไม่ใช่น่าจะถ้าผู้ชายแท้ต้องอย่างนี้
ใช่หรอไม่มั้ง
ผู้ชายแท้ต้องอย่างนี้
จริงเหรอ
ผู้ชายแท้ต้องแบบปล่อยเนื้อปล่อยตัว
อืม
นะครับเออ
อืมอ่ะแล้วตอนตอนประกวดนี่ครอบครัวที่บ้านนี่สนับสนุนไหมหรือว่า
เออ
อย่าไปเลยมันมันเซ็กซี่มันดูโป๊โป๊เออ
มันแรงนะอะไรเงี้ย
มีไหมมีคัดค้านไหม
อ่ะอันนี้ยอมรับเลยว่าตอนที่มาประกวดเพราะว่าไม่ได้คิดว่าจะเข้ารอบไงคะ
อ่า ก็เลยไม่ได้
ไม่บอกพ่อแม่เลย
อ่าพอรู้อ่ะเข้ารอบแล้วไงอะ
อืม
แล้วคราวนี้เหมือนแม่เขาไปแอบรู้เอง
อืม
อืม
แล้วเราก็แบบเหมือนเอ๊ะแม่ต้องรู้แน่ๆเลยอย่างเงี้ยค่ะอืมก็
อืม
ครั้งแรกที่ตอบคำถามเลยว่าเนี่ยสิ่งแรกที่พอถ้าสมมติว่า จบการประกวดแล้วอยากทำอะไรก็เลยบอกอยากบอกแม่ค่ะ
อ๋อ
อืมแล้วแล้วบอก
หาไป
<laughs> ฮาไปเลยแม่แม่ทราบแล้วค่ะแม่เขาก็
แม่ยัง แล้วแม่แม่ตกลงแม่บ่นไหมบ่นไหม
แม่เขาบอกว่าคือถ้าเราชอบทางสายนี้ชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ให้ทำให้มันเต็มที่แล้วการทำให้มันดีคืออย่าอย่าทำให้แบบเสียหายดูแลตัวเองดีๆแค่นั้นเอง
เออนี่เห็นไหม ไหนๆก็มาทางนี้แล้วก็ทำให้มันดีที่สุ่ดทำให้มันสุดๆไป่เลย
ใช ใช
ไม่คือคือก็ต้องเรียนต้องให้ให้ให้น้องอ้อมมาบอกคุณผู้ชมอะไรเงี้ยว่าการประกวดเซ็กซี่
อะไรแบบนั้น ครับ
เอฟ เอช เอ็ม Girl Next Door อะไรพวกเนี้ยมันไม่ใช่เอ่อภาพลักษณ์แล้วดูแย่หรือดูอะไรไม่ดีนะคุณบาบูมันก็เป็นการประกวดผู้หญิงเซ็กซี่แค่นั้นเอง
อืม คือคือถ้าถ้าย้อนกลับไปเมื่อสามสิบปีที่แล้วเนี่ยมันอาจจะดูแบบว่าอ่ามันมันมันอะไร
ไม่คิดอะไรกันขนาดนั้น ไม่ได้อ่าสมมติสังคมไทยอาจจะไม่ยอมรับ
ใช่ไหมตอนนี้มันก็โลกก็หมุนไปเรื่อยโลกก็เปลี่ยนแปลงไปแล้ว
เออ คนเราเนี่ยดีหรือชั่วอยู่ที่ความคิดและการกระทำฮะ
นะครับ โอ้โห
ไม่ใช่ไม่ใช่บิกินี่หรือว่าทูพีซอะไรเงี้ย
<laughs> อ่า
ใช่
นะครับและ
คนที่คนที่นั่งอยู่ในสภาเยอะแยะไปเห็นป่ะ
ฮะ นี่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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ยจุจุจุ
ใช่ไหมสภาอะไรผมไม่บอก
เอ๊ะ ฮะ
อืม
แล้วนี่น้องอ้อมถามจริงว่ามันแทนเพราะว่าไปตากแดดหรือมันเป็นมาตั้งแต่เด็กอ่า
เป็นมาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะแต่ก่อนดำกว่านี้อีก
คนจังหวัดคนอยู่จังหวัดไหนฮะ
อยู่อุตรดิตถ์ค่ะ
อุตรดิตถ์ส่วนใหญ่ขาวนะคนเหนือขาวนะ
เอ้ยคนเหนือนี่เออ
หนูไม่รู้ว่าหนูดำมา
เออ
อุตรดิตถ์
คือตากแดดตั้งแต่เด็กด้วยมั้ง
อุตรดิตถ์ อุตรดิตถ์เมืองลับแลไงแจ็คกี้
เอออยู่อำเภออะไรสีเทพเปล่า
ใช่ค่ะอยู่รับแล อยู่รับแล
เออ เนี่ยดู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 ในรูปมันก็
ไอ้นี่ไฟไฟช่วยไฟช่วย
แต่ผมผมมองอย่างนี้นะ
อันนี้เป็นกล้องฟิล์มนะคะถ่ายจากกล้อง
กล้องฟิล์ม
ผมผมมองว่ามันก็ไม่ใช่เชิงขาวหรอกแต่ออกแนว
ฟิล์มก็ใหญ่
นี่รูปนี้สวยสวย
แบบ แนวแบบลาตินอะ
อันนี้ตอนทำงานจริงๆแบบตอนตอนทำงานอยู่เลยแบบเหมือนไปออกกองนิตยสารแล้วเราก็ทำเบื้องหลังเรา
รูปนี้สวย รูปนี้สวย
อื
ก็มีหน้าที่แบบดูแลนางแบบแล้วเหมือนตา
ม
อ๋อ
กล้องเขาก็หันมาแชะเราพอดี
แล้วตอนนั้นเนี่ยตอนนี้ยังทำนิตยสารอยู่ไหมยังทำอยู่ที่เดิมครับ
ก็ พอดีมันต้องลาบ่อยแล้วก็อยาก
ครับ
standby ให้ทางนี้เต็มที่อะค่ะก็เลย
ก็เลยมามามุ่งทางนี้เลย
อ๋อ
ใช่ตอนแรกเขาก็ขอว่าทำเป็นฟรีแลนซ์ของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอือฮึ
อืม ครับ นิตยสารแนวไหนตอนที่ที่เคยทำอยู่
เป็นนิตยสารแต่งงานค่ะ
อ๋อแต่งงานเลย
ใช่
นะครับ
อืม
มันค่อนข้างเฉพาะกลุ่มแล้วก็หาลูกค้าค่อนข้างยากเหมือนกันนะ
อืม ครับ
อืม
พูดพูดถึงแต่งงานแล้วไม่อยากแต่งงานบ้างเหรอครับ
โอ้ยยังค่ะยังสนุกกับการทำงานอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยเหมือนดาราไหม
อืม
พูดเหมือนคล้ายๆกันอันนี้ต้องถามด้วยต่อว่าแล้วแล้วมีมีเพื่อนนิดมีคนคุยด้วยอยู่ป่ะตอนนี้อะไรเงี้ย
คล้ายๆเอ่อมีมีเพื่อนชายยัง
ก็มีค่ะมีทั้งเพื่อนชายเพื่อนสาวเพื่อนตุ๊ดเพื่อนเกย์
เออ มี
เพื่อนเพื่อน
มีทุกเพศ
แฟนอ่ะ
ชาย
แต่ไม่ใช่ละ
แฟนเอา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 
เอาแฟนอะไรเงี้ย
จริงๆก็มีมีคนเข้าส่วนมากเขามาหยอดป่ะผู้ชายชอบเข้ามาหยอดเออหยอดเราก็ไปคือเราก็ไม่รู้ว่า
แฟน หยอดอ่ะเขาเรียกหยอด อืม
ยังไงหยอดแล้วไปคือโทรทำโทรมาคุยชวนกินข้าวแล้ว
ไหนหยอดไหนจีบ
อืม
ก็หายไปหรือไง
ก็เหมือนแบบไลน์มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อ่า
อืม
ก็เดี๋ยวสักพักก็ไปไปละอย่างเงี้ย
อืม
อืมไม่ได้แบบจริงจัง
อืม ใช่
อืมพูดง่ายๆว่าอยากเจอคนที่จริงจังว่างั้นเถอะ
อืม
อืม
อยากหรือไม่อยากนะ
อยากเจอ
ใช่
อยากเจออ๋ออยากเจอก็นี่ไงดูรายการนี้แล้วเดี๋ยวก็มาสมัครกันได้นะฮะน้อง
อยากเจอคนที่จริงจัง
นี่
อ้อมเขาก็
ก็พูดง่ายๆว่ายังโสดอยู่
ฮะ ยังโสดอยู่นะยังโสดอยู่
อ่าโสดอยู่นั่นเองใช่ไหมโสดนะ
นะครับ อืม
ค่ะ
อ่า
จดก็ได้
โสดก็ได้เฮ้ยโสดก็ได้ไงวะเนี่ย
ก็ได้ไหมก็ได้โสดได้แสดงว่าไม่โสด
ฮะ
นะแสดงว่าไม่โสด
ไม่เขาดูอยู่เขาเสียใจนะพูดอย่างเงี้ย
นะ
เอ้าก็แบบเป็นเขาก็มาคุยเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ่าเคยไปกินข้าวไปดูหนังอะไรกันไหมไปแบบทำที่ว่าดูสนิทสนมเป็นพิเศษอะมีไหม
เออ แต่ส่วนมากชอบไปกับเพื่อนนะติดเพื่อนมากกว่า
อ้าวเดี๋ยววันหนึ่งเราก็ต้องใช้ชีวิตคู่จะไปติดแต่เพื่อนได้ไงอะแล้ว
อืม อืม
ไม่เพื่อนจะทิ้งเราใช่ไหม
ใช่เพื่อนเพื่อนก็ต้องทิ้งด้วยเราก็ต้อง
ไม่ใช่เออ
เพื่อนจะทิ้งเรา
ทิ้งเพื่อนด้วยแหละ
มันเออ
เออ
อืมแต่มีสเปคอะไรไหมไม่มี
อย่าง
ชอบผู้ชายล่ำๆหน่อยอ่ะชอบแบบดูสุภาพ
อันนี้รับรับสายมือนี่ <laughs> ล่ำมากเลย <laughs> พุงล่ำเลยอะดูดิฮะ
นี่พุงหลามไม่ใช่เหรอ
เอาพุงหลาม
โอ้โหนี่สาอุตส่าห์เขมวนะ
เออเนี่ยแนวแนวญี่ปุ่นเลยรักสู้บูชิโดเลย
ครับ
เออครับลำลำเอาไปแล้วความคิดอะไรเราจะรู้ไงคือคือชอบแบบไหน
ชอบลำล่
ชอบคนที่เป็นสุภาพบุรุษ
เจ้าชู้หน่อยหน่อยเพย์บอยเพย์บอยนิดนิดอะไรเงี้ยมีไหมกะล่อนกะล่อน
อืมมีเสน่ห์มากกว่าชอบผู้ชายมีเสน่ห์แต่ว่าไม่ชอบผู้ชายเจ้าชู้
ำอืม
มีเสน่ห์คือแบบรู้จักใช้คำพูดใช้อะไรอย่างเงี้ยอืม
ครับ
ไม่ใช่แบบว่าอ่า
แล้วก็ไม่ชอบผู้ชายที่แบบ
พูดไปเรื่อย ขี้คุย
นินทาผู้หญิงขี้คุยขี้อวดอะไรเงี้ยไม่
อืม ฮะ
นินทาผู้หญิง
ชอบคม
ผู้ชายมีมีผู้ชายนินทาผู้หญิงด้วยคุณบาบู
โอ้ยเยอะนะใช่แบบ
เหรอ
ก็มีผมยังเคย
เมาส์น่ะ
เมาผู้หญิงเลย
นินทานินทาเมียเลย
ว่า
อ่ะอันนี้
เออ
แหม
ฮะ
เมียตัวเองไม่น่าเรียกนินทานะ คุณบอ
<laughs> ครับ
เออ
นี่ไม่ชอบผู้ชายเจ้าชู้แล้วตัวเองคิดว่าตัวเองเป็นคนเจ้าชู้ไหม
คิดว่าไม่นะคะ
ไม่นะไม่
สมมุติว่า
เลือกทีละ
น่าซีเรียส
สมมุติถ้าเรามีแฟนแล้วมีผู้ชายคนหนึ่งมาชอบเนี่ย
คน
อืม
เราจะทำไง
เออ
เราก็บอกนะว่าเรามีแฟนแล้ว
แล้วเขาเขาดูดีกว่านะเขารวยกว่าด้วยแล้วก็หล่อกว่าด้วย
จบเลยถ้าเขาดูดีกว่าเขารวยกว่าเขาอาจจะแบบ
เออ
คุยกันรู้เรื่องกว่าสมมติ
เออคลิก
ก็
อาจจะไปเจอกันที่ทำงานอะไรเงี้ยเออ
กว่าใช่ไหม
คือถ้ามันถ้ามันคลิกกว่าหรือว่าแบบคุยกันไปแล้วมันเข้ากันได้กว่าอย่างเงี้ยเราก็ต้องมาคุยกันอีกทีว่า
เออ
คุยกับแฟนเราอีกทีนึง
ระยะยาว
ใช
อ๋อต้องต้องคุยต้องดูนาน
่
แต่แฟนเขาก็ไม่ได้ทำอะไรผิดไงพี่เออ
ใช่ว่าเรามีปัญหากับแฟนอะไรไงคือถ้าสมมติว่าอ่าเรามีปัญหากับแฟนแบบง้องแง้งแง้งอยู่แล้วแล้วคนนี้เข้ามามันก็เ
เออ
ๆง่ายเลย
ป็นทางเลือกของเราถูกไหมอืมเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของเรา
อ่าอ่าอื ม
อ่ะช่วงหน้านะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดกันถึงเรื่องของกีฬาบ้างธรรมดา Girls Next Door มาคุยกันเรื่องกีฬาเนี่ยเขาเขาไม่ค่อยจะคุยกันเท่าไหร่
แต่คนแต่น้องน้องอ้อมเขาเล่นกีฬา
เรื่องกีฬาใช่ไหมน้องว่าดูกีฬาด้วยไหม
ชอบเล่นกีฬา คุณเฟิร์นดู
ไม่ค่อยนะดูมีดูบ้างแค่แบบบางทีที่แบบโอ้ย
ไม่ค่อยนะอ่ะเดี๋ยว แล้ว
ชิงแชมป์ลุ้นจริง
ตอนตอนนี้รู้ไหมบอลโลกเขาอยู่บอลโลกเขาแข่งกันอยู่รู้ไหมอ๋อ้รู้นะนึกว่าไม่รู้โอเคเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันเรื่องกีฬาบ้างนะฮะสักครู่เดียวครับ
รู รู้
แฟนซ่า กีฬามัน